Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนจะมา review แบรนด์ skincare นะคะของเกาหลีชื่อว่า Huxley นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง เดี๋ยวจะมา review แบรนด์นี้ทั้งหมดที่มีนะคะ อาจจะไม่ครบทุกตัวแต่ว่าก็มีเยอะประมาณนึง แล้วก็ทดลองใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ต้นปี เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีตัวไหนเด็ดแล้วก็น่าซื้อบ้าง สภาพผิวของเจนในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสภาพผิวแห้งค่อนไปทางแห้งมากนะคะ แล้วก็มีมันช่วง T-zone นิดหน่อยแต่ว่าไม่มาก แล้วก็มีปัญหาสิวตรงช่วงที่เราปิดแมสตรงเนี้ยก็จะมีสิวอุดตัน แล้วก็มีสิวอักเสบบ้างเล็กน้อยแบบ 1-2 เม็ดประมาณเนี้ย แต่ว่าสิวอุดตันอะจะเยอะหน่อยช่วงนี้ แล้วก็จะมีความแบบแห้งสุดๆเลยช่วงตรงเนี้ย เพราะว่ามีทายาสิวบ้าง ผิวก็จะแบบว่ามีความ sensitive แล้วก็แพ้ง่าย แต่ว่าหลังจากที่ลองใช้ Huxley ก็คือเจนไม่แพ้เลยนะ ก็คือใช้ได้ทุกตัว ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือ cleansing oil ของเขา อันนี้เจนทดลองใช้มาแบบว่าเกือบครึ่งขวดแล้ว อันนี้เจนซื้อมาตอนที่เจนไปเกาหลีครั้งที่แล้วนะคะ ก็คนขายเขาแนะนำมาว่าตัวนี้มันเป็น best seller ของแบรนด์เขาเหมือนกันตัวหนึ่ง คนเกาหลีใช้เยอะก็เลยซื้อตามเขามา พอลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีในแบบฉบับของ cleansing oil ก็คือตอนนวดอ่ะก็จะเป็นน้ำมัน แล้วพอหลังจากโดนน้ำมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนม แล้วมันก็ล้างเครื่องสำอางได้หมด พวกมาสคาร่ากันน้ำ หรือว่าลิปสติกอะไรพวกนี้มันก็ออกได้หมดจดแล้วก็ไม่แสบตา แล้วเขาก็มีกลิ่นหอมที่เป็น signature ของแบรนด์เขาอะเพราะว่าแบรนด์เขาอะจะแบบว่าเน้นความเป็นแบบว่าออร์แกนิกจะพืชๆหน่อย เวลาใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย มันก็ดีเหมือนกัน มาถึงอีกตัวนะคะที่เจนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะ ก็คือตัวนี้ ตัวโทนเนอร์ของเขา คือใช้แล้วรู้สึกดีมากสำหรับคนที่แบบผิวหน้าแห้งอะหลังจากที่เจนได้ลองใช้มาขวดหนึ่ง นี่อันนี้หมดไปแล้ว1ขวด อันนี้ขึ้นขวดที่2รู้สึกว่าผิวหน้ามันสะอาดขึ้น เช็ดคราบอะไรที่มันหลงเหลือ มันสดชื่น หน้าไม่แห้งตึง ไม่เอียด แล้วก็มีความหอม แล้วก็ผลลัพธ์ที่ใช้หมดไป1ขวดเนี่ย รู้สึกว่าไอสิวผดอะ สิวผดที่เคยมี แถวแถวแบบข้างแก้มอะไรเงี้ย มันดีขึ้นมาก มันทำให้รู้สึกว่าเขาอะทำความสะอาดผิวแบบข้างในรูขุมขนเราอะได้ดี เวลาเช็ดออกมาถ้ามันไม่สะอาดอะมันจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบคราบดำๆหรือแบบเป็นคราบเครื่องสำอางที่เราแบบล้างไม่หมดอะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบรนด์ของเขาอะน่าจะมีส่วนผสมของน้ำหอมในทุกตัวเลย ก็ถ้าใครที่แพ้น้ำหอมอะก็ต้องลอง test ดูก่อนว่าแพ้หรือเปล่า ส่วนตัวเจนอะไม่แพ้โทนเนอร์ดีจริงๆ ดีสุดๆ ก็มาพูดถึงเซตสปาของเขานะคะ เซตสปาของเขาจะมีทั้งหมด 3 ตัวที่เขาให้มา อันนี้เป็นไซส์ทดลองนะ มีทั้ง 3 หลอดเลย ก็คือจะมีตัวแรกเป็นสครับ สครับตัวนี้คือดีแบบ Amazing คือไม่คิดว่าจะดี เพราะว่าปกติแล้วอะเจนอะไม่ค่อยชอบใช้สครับ เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็sensitive มาก ยิ่งไปถูอะไรมันเยอะๆ มันจะรู้สึกแบบมีความแดงแล้วก็มีความแบบเหมือนทำท่าจะแบบเป็นผดผื่นอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย ใช้ตัวนี้เข้าไปอะก็คือไม่เป็นอะไรเลย คือตัวเนื้อของเขาอะจะเป็นเหมือนแบบเม็ดน้ำตาลอะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำตาลหรือเปล่านะ แล้วก็ผสมพืชอะไรก็ไม่รู้ว่าเขียวๆเหมือนสาหร่ายอะไรประมาณนี้ เวลาใช้ก็ทำให้หน้ามันเปียกหมาดๆแล้วก็สครับแบบเบาๆ ให้เบามือหน่อยนะสำหรับคนที่แบบหน้า sensitive มากอะแล้วพอหลังจากที่ล้างหน้าใช่ป่ะรู้สึกแบบเฮ้ยหน้านิ่มแบบบอกไม่ถูก คือไอ้ช่วงที่มันแบบแห้งกร้านมากๆที่บอกตรงนี้ที่ช่วงที่แบบทาแบบยาสิว แล้วก็ช่วงที่เป็นแบบสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ย คือมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ความกร้านอะมันหายไป เฮ้ยมันดีแบบ Amazing มากๆ คือรู้สึกแบบรู้สึกดีกับสครับขึ้นมาทันที คือตัวเนี้ยดีแล้วก็ชอบมากๆ ส่วนหลังจากที่เราล้างสครับอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหม ให้มาต่อที่ Healing Mask ตัวนี้ Healing Mask ตัวเนี้ย texture มันจะคล้ายๆแบบเจลว่านหางจระเข้อะจะมีความแบบเย็นๆ สบายๆ ดูแบบลื่นๆอะไรเงี้ย ให้เรามาสทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วล้างออก คือให้ล้างออกด้วยนะ ไม่ต้องมาสทิ้งไว้ หน้านุ่มนุ่มแบบ นุ่มนุ่มนุ่มแบบที่ไม่เคยนุ่มมาก่อน รู้สึกแบบ เฮ้ยมันนุ่มมาก คือแบบยิ่งใช้คู่กันอะพอสครับอันเนี้ยมันลื่นแล้วใช่ปะหน้าเรารู้สึกแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วอะพอมาเจอตัวนี้เข้าไปที่แบบ boost ความชุ่มชื้นขั้นสุดอะ คือดีมากทุกคน อันเนี้ยคู่กันดีมาก แล้วแค่นั้นยังไม่พอเซตที่เขาให้มาก็คือ sleeping mask ตัวเด็ดตัวดังของเขาใช่ไหมตัวเนี้ยที่เป็น sleeping mask ที่แบบคือมันบางเบาแล้วก็ซึม แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแบบเหนียวเหนอะหนะรู้สึกแบบหนักหน้าไม่สบายผิวอะตัวเนี้ยดีมากเหมือนกัน พอใช้ทั้งหมด 3 อันรวมกัน ดีสุดๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกเซตที่ recommend สำหรับคนที่อยากสปาผิวที่บ้านค่ะสำหรับใครที่ต้องการความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วน คืออยากให้หน้าแบบที่มันแห้งสุดๆเนี่ย มีความชุ่มชื้นเซต oil ของเขา texture คือเป็น oil เลยสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆ คือเจนเพิ่งรู้วิธีการใช้ ก็ตอนที่ซื้อใช่ไหมเจนซื้อเป็นแบบ trio set แบบนี้ ในเซตเขาจะมีโทนเนอร์ มีตัว oil แล้วก็มีตัวครีม ใช้ oil กับครีมผสมกันในอัตรา1ต่อ1ตีผสมกันเลย แล้วก็ทาบนผิวหน้า ตัวครีมของเขาอะมันแน่นมากทุกคน มันแน่นแบบสามารถควักออกมาเป็นก้อนๆได้ คือมันหนาหนักมากๆ ตัวเนี้ยคนที่ไม่ชอบแบบผลิตภัณฑ์ที่มัน หนาหนักเวลาทาก็คืออาจจะไม่ชอบ แต่ว่าหลังจากที่เจนไปอ่านของเขาอะที่เขาบอกว่าให้ใช้คู่กัน รู้สึกว่าไอความหนาหนักอันนั้นอะมันบางเบาขึ้นให้ทำให้หน้ามันเยิ้มมันย่องมันซึมเข้าผิวไปเลย ดีมากเลยนะตัวเนี้ยสำหรับใครที่ต้องการความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนหน้าแห้งแบบเอาไม่ไหวแล้วเอาไม่อยู่แล้วก็คือใช้ตัวนี้ ในไลน์ของ oil เขาก็จะมีมาสก์ด้วย คือในทุกไลน์ของเขาจะมีมาสก์ทุกไลน์มาสก์ของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือจะแยกเป็น2ส่วน มีแผ่นมาสก์กับตัว oil จะอยู่ด้านนี้ เวลาใช้ก็คือให้ลูดลงมาผสมกัน แล้วเราก็ค่อยเอามามาสก์หน้า เขาทำอย่างนี้เพื่อทำให้ตัวผลิตภัณฑ์มีความแบบ fresh อยู่ตลอดเวลา เจนได้เคยลองใช้ตอนที่ขึ้นเครื่องบิน ทุกคนตอนแรกไม่คิดว่ามันจะดี มันดีมาก คือเวลาขึ้นเครื่องบินอะหน้ามันจะแห้งใช่ไหม แล้วคือเจนวันนั้นอะลืมเอา skincare มาด้วย มีแต่แผ่นมาสก์ คือ skincare โหลดใส่กระเป๋าข้างล่างไปแล้ว มีพกแต่มาสก์มา1แผ่น คือไอตัวผลิตภัณฑ์เขาว่าเยอะมากๆทุกคน คือหลังจากที่เรามาสก์อะมันชุ่มมากอยู่แล้วใช่ปะไอที่เหลือเราก็เสียดาย เราก็เลยโบกทับเข้าไปอีกให้มันแบบหนาๆเลย แล้วหลังจากที่แบบนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาใช่ปะคือหน้ามันนุ่มมาก มันชุ่มชื้นมาก แล้วพอแต่งหน้าต่อเฮ้ยหน้ามันเนียนแล้วมัน glow เพราะว่าแบบมันเป็นแบบ oil อะแต่หน้าไม่มันอะทุกคนคือมันดีมากๆมาสก์ตัวเนี้ยแนะนำมากเลย ถ้าใครแบบว่าหน้าแห้งมากๆอะคือควรมีไว้ติดบ้าน เซตต่อไปที่เจนจะพูดถึงก็คือเซต Antioxidant Trio ตัวนี้เป็นเซตที่เจนเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วรู้สึกว่าชอบมาก เซตนี้ก็คือเหมือนเดิมมีมา3ตัวมีทั้งโทนเนอร์แล้วก็ตัว essence แล้วก็ตัวครีม1กระปุก เซตนี้จะเป็นเซตที่ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ essence ของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อที่เขาคิดค้นมาเพื่อคนที่ไม่ชอบเนื้อ oil ที่มีความมันย่อง แต่ว่าอยากได้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงขีดสุด เขาก็เลยสร้าง texture อันนี้ขึ้นมาระหว่าง oil กับ essence เวลาทาที่ผิวมันจะรู้สึกว่ามีความลื่นแต่ไม่มันซึมเร็วมากๆ แล้วเวลาที่ใช้ก่อนแต่งหน้า คือมันดีมาก เพราะมันไม่ทำให้หน้าแบบมันย่องเกินไป แต่งหน้าได้แบบลื่นเนียนมากขึ้น ดีมากๆ แล้วก็ความชุ่มชื้นก็คือดีอยู่แล้ว เพราะว่าแบรนด์ Huxley เขาเน้นเรื่องความชุ่มชื้นในทุกแบบลายของเขาอยู่แล้ว ส่วนตัวครีมของเขาจะมีความบางเบา คือจะไม่หนาหนักเท่าตัวครีมที่เป็นลายของ oil อันนี้มันจะเบาแล้วก็สบายผิวมากกว่า เวลาทามันจะรู้สึกแบบ oil ครีมครีมน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่หนักหน้า เบาๆ ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าเท่าไหร่ รู้สึกว่าทาแล้วแบบสดชื่นสบายผิวมากๆ เซตเนี้ยเจนแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากได้การบำรุงแต่ว่าไม่ชอบหน้ามัน Antioxidant เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ชอบมากๆ สุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือ มาสก์อันนี้เป็นมาสก์ที่แบบใน Twitter อ่ะเขาแบบโด่งดังมาก เพราะว่ามันช่วยให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใส แล้วก็แบบ bright ขึ้นมากๆ ก็คือมาสก์ในรุ่นของ Glow and Brightness ตัวนี้ นี้เหลือแผ่นสุดท้าย มันช่วยให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ไปแบบว่าแผ่น2แผ่นแล้วหน้าขาวอะไรขนาดนั้นนะ คือมันช่วยให้หน้ามันดูแบบไม่โทรมอ่ะ แล้วก็แบบว่าช่วยให้หน้าดูแบบ bright ขึ้นนิดนึง แต่ว่าแบบไม่ได้ขาวเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ถ้าใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ น่าจะแบบดีแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ซึ่งเซตที่เจนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูนะคะ ก็คือเซตของ Antioxidant คือมันจะได้มาทั้งหมด 3 ตัวทั้งโทนเนอร์ แล้วก็ตัว Oil Essence แล้วก็ตัวครีมเลย ซึ่งเจนคิดว่ามันดีแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวหน้าทุกคน แล้วก็เหมาะกับอุณหภูมิบ้านเราด้วย เพราะว่ามันไม่ทำให้ผิวหน้ามันเยิ้มจนเกินไป แล้วก็ texture มันสบายผิวบางเบาซึมเร็ว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น ก็ต่อต้านริ้วรอยด้วย ก็แนะนำเป็นเซตนี้เลย เพราะว่ามันจะคุ้มมากๆ ได้ทั้ง 3 ตัว ก็ทั้งหมดนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Huxley ที่เจนมีนะคะ ซึ่งเจนลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีแล้วก็อยากเอามาบอกต่อเพื่อนๆกัน ถ้าใครลองใช้แล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ให้เจนด้วยนะคะ งั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย